นะครับชื่อน้ำตกมวกเหล็กเราต้นน้ำรับมาจากเขาใหญ่
ครับ
กลางน้ำคือก่อนจะถึงเราคือจะมีตาน้ำผุด เป็นน้ำผุดเป็นตาน้ำผุดเลยครับ
อ๋อ
น้ำของเรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะความเข้าใจผมเมื่อกี้นี้เราพอเราเลี้ยวรถเข้ามาทางมวกเหล็กเนี่ยเราเข้าใจว่าเข้าไปเจ็ดสาวน้อยอ๋อมันคือคนละจุดกันใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ ใช่ครับเจ็ดสาวน้อยต้องไปอีก12
อันนี้คือ
กิโลครับต่อจากเรา
อ๋อ ครับ
ครับผมเส้นนี้ทั้งเส้นจะเป็นน้ำตกตลอดเลยครับไปถึงเจ็ดสาวน้อย
ครับผม
อ่า ถ้าถึงเจ็ดสาวน้อย12 กิโลนะครับ ของเรา
แล้วที่บอกว่าอันเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าที่บอกว่ามาจากน้ำตกเหวสุวัตเหรอครับหรือว่าเหวน้ำตกนรกนะครับ
ครับผม ไม่แน่ใจผมว่าเขาใหญ่ผมไม่ค่อยไปเพราะผมไม่ค่อยได้ไปดูที่นั่นครับ
อาครับผม
แต่มันมีสองน้ำตกที่ต้องแยกไปที่นั่นครับ แต่ของเราก็มันจะมีน้ำผุดนะครับก่อนมาถึงเราเป็นน้ำผุดตาน้ำน้ำของเรามีตลอดทั้งปี
อืม
ครับผม
อันนี้ก็คือ เพราะฉะนั้นของเรานี่เรียกว่าน้ำตกมวกเหล็ก
ครับผม
นะครับ
อ่า
มีกี่ชั้นครับที่นี่
มีชั้นเดียวนะครับน้ำตกของเรามีชั้นเดียวแต่ความสวยงามเราจะมีถ้ำให้ดูมีปากถ้ำให้ดูนะครับจะอ
อืม ปากถ้ำคือที่ไหนครับ
ยู่ตรงจุดนั้นนะครับ ถ้ำจะอยู่ตรงจุดนั้นครับตรงหน้าน้ำตกเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วพี่ค่อยไปไลฟ์ตรงนั้นก็ได้พี่ครับไปดูครับผม
ครับผม
เนื้อที่ของเรามี188ไร่นะครับ
ครับผมบวกกับสวนรุกขชาติที่จัดแต่งอย่างสวยงาม
ใช่ครับผม
นะครับขอบ
ของเราก็จะมีจุดที่ชมก็เป็นต้นไม้ทรงปลูกของรัชกาลที่9
ครับ
ต้นไม้นี้ปลูกต้นแรกของอำเภอมวกเหล็กเลยนะครับ
อ๋อใช่เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทำการปลูกต้นไม้ไว้
มาปลูก ครับผม ครับผม
ในจุดที่พระองค์เสด็จไปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คุณพี่สมชายก็เป็นผู้ที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานคอยดูแลความปลอดภัยของ
ครับผมใช่ครับผม
ผู้ที่เล่นน้ำใช่ไหมครับ ถือว่าที่นี่มีความปลอดภัย
มีความปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยสูงนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด
ครับผม มีการ์ดเราดู นักท่องเที่ยวตลอดครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่หิวนะครับก็จะมีร้านเป็นร้านสวัสดิการ นะครับของเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นดีไซน์ เรียบง่ายนะครับ นี่ครับ เจ้าถิ่น ของจริง ชื่อเคียงธารา คอฟฟี่ ถ้าหิวก็มาทานได้เลยนะครับ เอาเป็น เลมอนทีครับ ได้มาแล้วครับ เลมอนทีนะครับ เรามาดูกันหน่อย อ้าว ตายแล้ว คุณพระช่วย ลืมถอด <laughs> โอ้โห ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เขาเรียกว่าอะไรอะ สดชื่นนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่น แล้วก็แบบว่ามีเสียงน้ำตกคลอเราเบาๆอยู่ทางด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นความสุขที่เขาบอกว่า มันซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องมาสัมผัสนะครับ